จุดนี้เป็นที่ประดิษฐานสรีระสังขารของหลวงปู่ผลเกจิอาจารย์ดัง เชิญเข้าไปด้านในกันเลยนะครับ พระราชนันทาจารย์ หรือหลวงปู่ผล เป็นอดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง อดีตเจ้าวาดวัดเวตวันธรรมาวาสหรือวัดเซิงหวาย เขตบางซื่อกรุงเทพมหานคร ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงเป็นที่เคารพศรัทธาอย่างมากในย่านเตาปูนและบางซื่อ หลวงพ่อผลท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2547 ณ โรงพยาบาลบางโพ สิริอายุ 93 ปี 73 พรรษา หลวงปู่ผลเป็นพระนักพัฒนาและเป็นเกจิอาจารย์ที่มีเมตตาสูง ท่านได้สร้างคุณประโยชน์ให้แก่วัดเซิงหวายจนเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง วัตถุมงคลของท่านได้รับความนิยมจากเหล่านักสะสมพระเครื่องโดยเฉพาะในด้านเมตตามหานิยมและแคล้วคลาดปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีลูกศิษย์ที่มีชื่อเสียงสืบทอดวิชา อย่างเช่น หลวงพ่ออึ่งวัดเซิงหวาย ซึ่งเป็นเจ้าตำรับเครื่องรางหน้าพระพิราบ ตู้วัตถุมงคลนะครับ วัตถุมงคลเก่าของหลวงปู่ผล มีให้เลือกบูชาหลากหลายชนิด เครื่องรางก็มีพระสมเด็จ พระปิดตา ภาพถ่าย ท่านสามารถจะมาดูที่ตู้วัตถุมงคลได้เลย